ช่วงนี้ไทยจะร้อนมากในตอนกลางวันนะคะ ส่วนพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์เตรียมรับมือกับสภาพอากาศแปรปรวนเลยนะจ๊ะ ลมหนาวจากจีนระลอกใหม่แผ่ลงมา ฝนฟ้าคะนองเอาพรุ่งนี้มีฝนเหรอตายแล้ว อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงห้า องศาจ้ะ มีหนุ่มเมืองกรุงเขาสั่งช่อดอกไม้ เป็นแบบหมีคู่รักกว่า หนึ่งล้านบาท สะเทือนใจ <laughs> surprise แฟนสาวชาวราชบุรีเธอโอ้โหนำเงินสดมาจัดช่อ ใช้หมีน้อยสองตัวนั่งถือเงินสดก้อนใหญ่หนึ่งล้านบาท อ๋อเงินหนึ่งล้านอ่ะมาเป็นก้อนเลย ส่วนที่จัดช่อเป็นธนบัตรใส่ซองพลาสติกประดับอีกสองหมื่นแน่นอนนะ ส่งข่าวนี้ให้สามีดีกว่า <laughs> สหรัฐยิงวัตถุปริศนาที่ลอยอยู่ใกล้ชายแดนแคนาดาตก เป็นการยิงยานบินตกรอบที่สี่แล้วในรอบหนึ่งสัปดาห์ ยานบินปริศนามีรูปทรงแปดเหลี่ยม ไม่มีคนบังคับ คุณพระกำลังเอายานบินที่ตกมาตรวจสอบ เขาบอกว่าสามครั้งหลังวัตถุไม่ได้เหมือนกับบอลลูนจีนเล็กกว่า ยังไม่ฟันธงว่าคืออะไรจนกว่าจะกู้ซากได้นั่นไหนดูซิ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 เป็นความเป็นไปได้หรือไม่มีผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นยานมนุษย์ต่างดาว เขาบอกยังไม่ตัดความเป็นไปได้ต่างๆออกรวมถึงสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก แต่ยังไม่จัดให้เป็นบอลลูนได้แต่เรียกว่าวัตถุไปก่อนไม่รู้ว่ามันลอยได้ยังไง อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีก๊าซหรือเปล่าในโครงสร้างหรือมีระบบขับเคลื่อนในตัว เอาแดดร้อนผมพังนะคะผมยากจ้ะไม่รู้จะทำทำไมนะครับไปแล้วค่ะฟารุฟาราค่ะอ่ะเต็มที่เลยจ้าลงมาเต็มที่ไม่ต้องแคร์พี่เลยพัดมา ดูหัวดิมองบนกัน เครื่องผมเต็มตี เรื่องจริง เก็บบัตรก่อน สเปรย์สเปรย์เพราะว่าเวลาพูดเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นไปหมดเลยเอาอะไรอีกอะสคีปวางหูฟังพังไม่เป็นไรเรามีหวีใครที่ติดแฮร์ต้องมีหวีเหล็กแบบนี้นะคะมันจะช่วยแบบอุ๊ยมาแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยเอาหวีออก
เนี่ยไฟแดงไอ้นี่เฉยเลขมันจาง
อ๋อเลขมันจาง
เลขมันจาง
ข้างไหนนะ
เลขมันจางว่ะเฮ้ย
เลขเลขจางด้วยกูจะบ้าตาย
เลขมันจางยังไงก็ได้แต่ให้ความรักของเราจางไปแล้วกัน
อุ้ยวิววิวคุณมาแรงมากเลยค่ะใจเย็นๆนะคะ
วิลาไม่มาเลย
มีความรักจางเจิงอีก
ใช่แล้วก็มีโลหิตจางด้วยนะคะ
ไม่ค่ะไม่รับอะไรไม่รับอยากทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบ
ค่ะชื่นชมในความตั้งใจนะคะขณะนี้เวลายี่สิบหกและอีกสี่นาทีอยู่ช่องสิบหกนะคะ